เป็นวิดีโอค่ะ วิดีโอค่ะ วันนี้มาเที่ยวอาชานบ้านอ่าคานิงก้าค่ะ มาเติมความสวยความงาม แล้วก็ปลดปล่อยสักหน่อยจะมาใช้เงินค่ะ
No, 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 no. There. There, you beautiful.
มาละลายซับค่ะ จะกลับก็นู่นละค่ะ ตัวเบาซับหมดตัว
นี่แม่นบ่เมื่อกันมันสิกันหน่อยแน่ถูกความวิญญาณเจ้าของไทยวิดีโอมา
เอาต่อ
โอ้ จบแล้ว บายบาย
ไปแล้ว Travel Stone
อุ้ย เสื้อตัวนี้สวย เอาแต่เสื้อนะ วันนี้เรามาช็อป
ซาลาปิดโดนบ่ทันเห็นอภัยไผ
สาวๆมาช็อปกันนะคะ
โอ้ย
ไม่เห็นหน้าบ่มาสักคนหรอก
สาวๆเอาหน้ามาโชว์แน่
คืองามแท้วิดีโอได้นี่สู
เอาติอ๋อ
พากันแอกค่ะ อุ้ยงามอีหลีอ่ะ
คนงามเนาะ
เนาะจะได้งามแท้
คนงามบันไดนั่น
โอ้ยบุรีเริ่มจิตื้อ
จากคนเจนมานั้น
จากคนเจนบ่
ก็เขียนเด็กนั้นนะ
บ่เออ เขตใด เขตใดเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่
เขตสี่กับเขตสี่อุมาพรสวนมา
โอ้ยฉันอยากนั่ง
เก็บไม้ไปแกงบ่
โอ้ยเพื่อจะเอาไว้ไปแกงเชิญนะคะเด้อ ให้มึง อันนี้อยู่ที่ นิน I need jewelry
แบรนด์นี้ผสมราคาเท่าเด็ก
บ่มันถือไปนะ
แบรนด์
โอเค
แบรนด์
นี่อีกแบรนด์นี้
ร้านเครื่องสำอางเข้าไป
ไหนอะเครื่องสำอาง
แบรนด์นี้
เดี๋ยว
เนี่ยแบรนด์นี้สมราคาเท่านี้ร้านน้อยนะ
bye bye แต่งงานให้ฉัน I need to เธอสิซื้อแหวนแต่งงานให้ฉันเหรอ
นี่ราคาของสมฐานะสมราคา
ฉันอยากได้ตุ้มหู
เนี่ยเธอสมฐานะสมราคาเนี่ย
อุ้ย นี่นี่ตุ้มหู
พันกว่าบาทกันนี่
เนี่ยเนี่ยตุ้มหูนี่สวย
โอ้ย กระดกกระเดี่ย น่ะ
พันเก้าเองตุ้มหู
อยู่นี่ว่าสนุกเหรออยู่เวกามันสนุกเหรอตัวนี้
บอ ฉันอยากได้ข้อเท้าขา
นี่ไง
ฉันอยากได้ข้อเท้าขา อันนี้ชูไปไป
ไปใส่ต่อ อันจะซื้อของกูจะไปเวกันเลยดีกว่ามันโกเปิดดีกว่า
เออ
ไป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 
ที่ไหนแวร์เครื่องสำอาง
เวเวกันจะกลับไปพุ่นเหรอ
เครื่องสำอางอยู่ที่ใด
ทางบ้านเฮาพุ่นนี่ไง
อ๋อ I want to shop.
อ่ะอันอ้ว
เขาเรียนสงกรานต์ต่อ เอามาเรียน เอามามันจะน้ำมันสาดเท่ากับเดียวมึงเด้อ
Hello baby. พากันตื่นกับเด็กหน่อย